สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวดอนสิพามาเบิ่งเอ่อ ใส่ขวดไว้เนาะขวดซิ่งมื้อนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ใหญ่ดิ นี่แต่ปลาซิวเลยนี่ เบิ่งเด้อ นี่ใส่ขวดไว้ บ่ทันฮอดชั่วโมงเด้อนี่เด้อ พายเบิ่งไว้เนาะใส่ไว้หกเจ็ดขวด เห็นบ่นี่ขวดใหญ่ตัวนี้ เขาหลายแต่ตัวนี้นะ ปลาหลายดิ สุดยอดเลยเนี่ย เห็นบ่พี่น้องเนี่ย หลายเติบเลยในขวดตัวนี้ ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยดีอยู่ในขวดพุ่นนะ โอ้ เบิ่งใกล้ๆ นี่แต่ปลาซิวเลยเนี่ย สุดยอดเลย นี่ขวดข้างๆกันเนี่ย โอ้ยขวดนี่บ่ นี่ดีแล้วตุบตับตุบตับแล้ว เบิ่งปลาเนี่ย ให้เบิ่งมาเนาะเห็นบ่ ยุ่มยำยุ่มยำเลยเนี่ยนะ โอ้ปลาซิวหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ยุ่มยำยุ่มยำอยู่โอ้ยคือหลายแท้ สานี่ใหญ่เลย เบิ่งมันกว้าง ถ่ายย้อนแสงเนาะ แต่ว่าปลาตัวบ่ใหญ่ตัวน้อยปลาซิวน้อย ตัวเมื่อวานนี้โอ้ตัวใหญ่ดีปลา ติดตามเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อสิว่าเว้าโพดเป็นดำๆอยู่ในขวดเนี่ย เออขนาดบ่ฮอดชั่วโมงเลยเนี่ยใส่แป๊บเดียว สุดยอดสุดยอด สูตรนี้ได้ผลเด้อ ขวดใหญ่ พุ่นนะ สิไปเฮ็ดสมปลาจอมสมปลาหน่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝากติดตามไปเด้อ เราสิได้หลายส่ำใด หืม สุดยอดเลยดีว่ะ ขวดนี่ก็ ใส่ได้ขวดนี่นะหลายเติบอยู่ นี่ โอ้ จะขึ้นในเบิ่งก่อนเนอะ หลายเติบเลย อืม <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่งขวดได้ตัวนี้ สุดยอดสุดยอด